เที่ยงคืน เรือขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นเคลื่อนเข้าจอดบริเวณเกาะเหลื่อม ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบินน้อยที่ 5 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แท้จริงแล้วนั่นคือเรือลำเลียงพลที่เต็มไปด้วยทหารญี่ปุ่นนับพัน ด้วยกำลังพลของกองบินน้อยที่ 5 ประมาณ 140 คน แผนการตั้งรับจึงดำเนินไปอย่างรอบคอบ นายนาวาอากาศตรีหม่อมหลวงประวาสชุมสาย ผู้บังคับกองบิน ได้เตรียมการตั้งรับ โดยการวางปืนกล 8 กระบอกไว้ตามจุดต่างๆและกระจายเครื่องบินที่มีอยู่ 8 เครื่อง ได้แก่ เครื่องบินขับไล่ฮอก 3และเครื่องบินโจมตีคอแซไว้ในตำแหน่งที่พร้อมทำการรบได้ทันที โดยมีทหารราบ 48 คนในความควบคุมของนายเรืออากาศตรีสมศรีสุจริตธรรมทันทีที่เรือลำเลียงพลเกยหาด กระสุนก็ถูกสาดเข้าใส่ร่างทหารญี่ปุ่น เหลือบางส่วนที่ขึ้นบกได้ นักบินทั้งหมดเตรียมพร้อมเผชิญหน้า ทันทีที่ใบพัดหมุน หากกระสุนก็พุ่งเข้าเจาะลำตัวเครื่องบินทุกเครื่อง ความตายที่รออยู่ตรงหน้าไม่อาจหยุดสัญชาตญาณแห่งการปกป้อง เสืออากาศทุกคน พร้อมใจนำเครื่องบินฝ่ากระสุนหมายทะยานขึ้นฟ้า นายเรืออากาศตรีแมนประสงค์ดี นำเครื่องบินฮอก 3ขึ้นได้เป็นเครื่องแรก ตั้งใจจะทิ้งระเบิดเรือลำเลียงข้าศึก แต่ความมืดเป็นอุปสรรคสำคัญ ที่ทำให้ไม่สามารถทิ้งลงเป้าหมายได้ พันจ่าอากาศเอกพรหมชูวงศ์ จ่าอากาศเอกจำเนียนวาริยกุล และจ่าอากาศโทสถิตโรหิตโยธิน ทั้งสามเสียชีวิตระหว่างพยายามนำเครื่องขึ้น ขณะเดียวกัน พันจ่าอากาศเอกพรเจริญสุข และพันจ่าอากาศเอกกาบขำสิริ เตรียมนำเครื่องขึ้นแต่ถูกยิง พันจ่าอากาศเอกพรได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนพันจ่าอากาศเอกกาบสามารถหลบหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย เครื่องบินคอแซร์ที่มีนายเรืออากาศโทสวนสุ